สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด ภาพล่าสุดเจ้าหมูกระทะยังจำได้ไหมเจ้าหมูกระทะที่มีชายอุ้มขึ้นรถเก็บไปเลี้ยงดูแลนอนก่อนจนถึงเช้าลุกขึ้นมาตกใจว่ามันมาอยู่นี่ได้ไงล่าสุดเจ้าหมูกระทะมีชีวิตที่ดีขึ้นมากหลังจากได้ไปอยู่กับหนุ่มคนนั้นโดยหนุ่มคนนั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนก็เป็นหนุ่มบูมผู้จัดการส่วนตัวของสาวโบวี่อัฐมาดาราสาวคนสวยของเรานี้เองวันนี้ทีมงานจะพาไปชมภาพล่าสุดเจ้าหมูกระทะจากสุนัขข้างถนนล่าสุดเปลี่ยนเป็นสุนัขไฮโซไปแล้วจะดูดีขนาดไหนไปชมกันเลยครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ